ถือส้มมันกลิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุด หยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
ประวัติของน้ำส้มตราส้มหยุดของเรานะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2560 กิจการของบริษัทเริ่มต้นจากอุตสาหกรรมในครอบครัว และได้จดทะเบียนก่อตั้งบริษัทโรงงานส้มหยุดจำกัด ต่อมากิจการได้เจริญเติบโตขึ้น จึงได้ทำการขยายกำลังการผลิตโดยสร้างโรงงานขึ้นบนพื้นที่ 10 ไร่ ที่อำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรี บริษัทของเราที่ผลิตโดยมีสินค้าหลักก็คือน้ำส้มคั้น 100% นั่นเองครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์น้ำส้มของเรานะครับ ทางร้านของเราจะเลือกใช้ส้มโชกุนแท้ 100% หากลูกค้าท่านใดที่ชอบทานน้ำส้มอยู่แล้วต้องถูกใจมากๆแน่นอนครับ เพราะน้ำส้มของเราไม่มีการผสมหัวเชื้อ ไม่ใส่สารกันบูด และสะอาดปลอดภัย เวลาทานสัมผัสได้ถึงกลิ่นส้มแท้ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการคัดวัตถุดิบ การผลิต การแปรรูปผลไม้ และการจัดจำหน่าย โดยมีเป้าหมายการสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้แก่ลูกค้าทุกระดับ กลุ่มเป้าหมายของบริษัทของเรานะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มลูกค้าเด็กเล็กตั้งแต่อายุ 7 ขวบขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่นะครับ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มวัยรุ่นที่รักษาสุขภาพทั้งเรื่องรูปร่างและผิวพรรณ ในส้มจะมีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอีกด้วยนะครับ โครงสร้างขององค์กรและหน้าที่ความรับผิดชอบของบริษัทของเรานะครับ อันดับแรกคือผู้จัดการ ต่อมาคือการผลิต การตลาด การเงิน บุคคล การขาย พนักงานบริการ และวิจัยการตลาด ธรรมาภิบาลและความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ โครงการแรกคือโครงการครอบครัวอาสาเพื่อสังคม วัตถุประสงค์ในโครงการนี้นะครับ พนักงานในโรงงานของเรา กรรมการการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดหนองบัว ได้ร่วมกันทำกิจกรรมแปลงผักกางมุ้ง ปลูกผักสวนครัวสำหรับการใช้ในโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน ภายใต้โครงการครอบครัวอาสาเพื่อสังคม พี่สร้างแปลง น้องร่วมแรงปลูก รวมถึงได้จัดทำต้นแบบธนาคารน้ำใต้ดินไว้ให้ชุมชนได้ใช้ประโยชน์อีกด้วย โครงการที่2นะครับคือโครงการสร้างป่าสร้างชุมชน วัตถุประสงค์ในโครงการนะครับคือการปลูกต้นไม้ ปลูกป่าให้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารที่ไหลสู่เขื่อนลำตะคอง เพื่อลดวิกฤตการณ์ด้านทรัพยากรป่าไม้ ลดภาวะโลกร้อน และภัยพิบัติทางธรรมชาติ เป็นการสร้างและอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ และได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้คงอยู่ต่อไป ต่อมาเรามาดูสวัสดิการขององค์กรของเรานะครับ สวัสดิการแรกคือโบนัสนะครับ เราจะมีโบนัสทุกสิ้นปีให้กับพนักงานของเรา วันหยุดและวันลาตามกฎหมายแรงงานเลยครับ ประกันสังคม ประกันสุขภาพ รวมไปถึงประกันชีวิต ประกันอุบัติเหตุ ค่าล่วงเวลา ค่า OT ค่ากะนะครับ มีค่ารักษาพยาบาลของตนเอง และรวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลของคนในครอบครัวด้วย ต่อไปเป็นการคัดเลือกบุคลากรหรือการรับสมัครงานของบริษัทของเรานะครับ บุคคลจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป วุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จนถึงระดับปริญญาตรี สามารถทำงานเป็นกะได้นะครับ มีใจรักในการบริการ มีความรับผิดชอบต่องาน ถ้าสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 094 444 4444 ได้เลยนะครับ หลังจากที่ผ่านการสมัครงานเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการประเมินผลในการปฏิบัติงานนะครับ คือเรียนรู้งานไว เข้าใจถึงงานของตนเองได้ดี ระยะปรับพนักงานคือ 3 เดือนนะครับ ตรงต่อเวลาไม่ขาดลามาสาย ไม่อู้งาน ไม่ทะเลาะวิวาทในขณะปฏิบัติหน้าที่ ไม่ทุจริต ไม่ลักขโมยของในบริษัทนะครับ ทำงานดีสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ และบริษัทของเราให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรคือ มีการจัดฝึกอบรมขั้นตอนในการปฏิบัติงานที่ถูกต้องทุกๆ 3 เดือน เพื่อให้พนักงานได้รู้ถึงกฎระเบียบของบริษัทมากขึ้น และสร้างมาตรฐานของการทำงานที่ดี มีการสอนเรื่องเทคโนโลยีในบริษัท ทั้งอุปกรณ์สื่อสาร และเครื่องผลิตสินค้า ให้พนักงานได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้อง บริษัทส้มหยุดของเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาเว็บอ้างอิงด้วยนะครับสำหรับผมนายอานนท์ ชำนาญกิจนะครับ รหัสนักศึกษา 6351201144 ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สวัสดีครับ